สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์อัปเดตนะสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับ BRICS Plus เริ่มแสดงบทบาทคานอิทธิพล จี เจ็ด และก็สหภาพยุโรปหรือไม่นะครับ จากเริ่มนะการก่อตั้ง BRICS นะครับในช่วงทศวรรษ สองพันสิบ ของ ห้า ชาติสมาชิกนะครับได้แก่บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้นะครับจนมาถึงในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็ได้มีสมาชิกใหม่ ห้า ชาตินะเกิดขึ้นเพื่อเติมเข้าไปในกลุ่มอีกนะครับได้แก่อียิปต์ ซาอุดิอาระเบีย เอธิโอเปีย อิหร่าน แล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายชาตินะครับที่ได้ร่อนนะใบสมัครนะขอเข้าร่วมกลุ่ม BRICS Plus อีกด้วยนะครับรวมถึงประเทศไทยของเราด้วย กลุ่มที่นะใหญ่โตขึ้นนะครับมีจำนวนสมาชิกมากขึ้นนะทำให้กลุ่มนะครับครอบคลุมประชากรเนี่ยราว สามจุดห้า พันล้านคนนะครับหรือราว สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก ขนาดเศรษฐกิจของกลุ่มนะครับมีมูลค่ากว่า ยี่สิบแปดจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์นะครับหรือราว ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของมูลค่า รวมของเศรษฐกิจ นะครับโลก และที่สำคัญนะครับคือประเทศสมาชิกกลุ่มเนี่ยยังเป็นผู้ผลิตน้ำมันดิบนะครับป้อนตลาดโลกเนี่ยราว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับ กลุ่ม BRICS Plus จึงเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจการเงินที่ทั่วทั้งโลกเนี่ยจับตาดูและไม่อาจมองข้ามนะครับว่า หากความสำเร็จนะของกลุ่มที่ขยายตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องในอีกหลายทศวรรษต่อมาเนี่ยจะแซงหน้าอำนาจและอิทธิพลของกลุ่ม จี เจ็ด และก็สหภาพยุโรปหรือไม่ ซึ่งท่ามกลางความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลก และก็การช่วงชิงอำนาจนะครับในการวางระเบียบโลกใหม่ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ย ทำให้กลุ่ม BRICS Plus ในขณะนี้นะครับได้มีการสร้างเงื่อนไขการนะครับสมัครเป็นสมาชิกใหม่ที่ออกมาโดยรัสเซียนะครับว่า ผู้ที่จะถูกคัดเลือกเป็นสมาชิกนะครับในกลุ่ม BRICS Plus นะต้องไม่นะเข้าร่วมการคว่ำบาตรฝ่ายเดียว การคว่ำบาตรนะครับที่ผิดกฎหมายนะละเมิดคุณค่าและก็ความเคารพนะครับซึ่งกันและกันในกลุ่มสมาชิก BRICS Plus นะครับโดยเฉพาะในขณะนี้คือรัสเซียนั่นเอง แปลว่านะประเทศนะครับหรือว่าชาติที่ต้องการเป็นสมาชิกของกลุ่ม BRICS Plus ต้องไม่มีท่าทีนะครับต่อต้านคัดค้านนะสมาชิกนะภายในกลุ่ม BRICS Plus นะด้วยกันเอง ต้องไม่คว่ำบาตรนะครับฝ่ายเดียวที่ผิดกฎหมาย ซึ่งอาจจะหมายถึงนะต้องไม่ตามนะนโยบายหรือมาตรการนะของพวกกลุ่มตะวันตกที่นำโดยสหรัฐนะครับในการคว่ำบาตรฝ่ายเดียวนะครับมัน BRICS Plus เนี่ยเริ่มแสดงบทบาทคานอำนาจและก็อิทธิพลนะของกลุ่ม จี เจ็ด และก็สหภาพยุโรปนะกันแล้วนะคำถามก็คือว่าไทยเนี่ย นะซึ่งสนใจนะจะเข้ากลุ่ม BRICS+ เนี่ยนะพร้อมหรือยังนะครับที่จะเข้ากลุ่ม BRICS+ และพร้อมหรือยังนะครับที่นะจะเป็นไปตามเงื่อนไขนะที่รัสเซียนะครับตั้งขึ้นมานะเพราะฉะนั้นนะครับต้องติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่าช่วงทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะระเบียบโลกเดิมเข้าสู่ระเบียบโลกใหม่นะก็จะมีเหตุการณ์สถานการณ์นะเงื่อนไขต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ